สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการคัดลอกนะครับข้อความจาก WebSite เอาไปทำรายงานนะครับ หลังจากที่นะครับเราได้นะครับการบ้านมาจากอาจารย์หรือคุณครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมัธยมมปลายหรือมหาลัยนะครับ แล้วเราต้องการทำการ Copy ข้อมูลนะครับ ก็คือ Copy แบบข้อความที่เป็น text พวกนี้ที่อยู่ใน WebSite นะครับ หลังจากนั้นนะเอาไปลงในพวกที่เป็น Microsoft Word นะครับ แต่ถามว่ามันมี trick ยังไงนะครับ เวลาทำการ Copy นะครับ พวกข้อความต่างๆ มาให้โดยไม่ให้มันติดพวกสไตล์ต่างๆ บนหน้าตัวของตัว WebSite นะครับ ก็คือให้ Copy ลงมาเป็น text เลยนะครับ text ก็คือเป็นตัวอักษรอย่างเดียวนะครับ โดยนะครับผมจะมาแนะนำว่าให้ทำการใช้ Notepad นะครับในการเข้ามาช่วยในการ Copy แล้วก็ไปวางไว้ใน Word นะครับ โดยขั้นตอนนะครับก็คือให้เราทำการเปิดที่เป็นตัว WebSite ของเราที่เราต้องการ Copy นะครับหรือคัดลอกข้อความนะครับ จากนั้นทำการคลุมให้หมดเลยนะครับ ข้อความที่เราต้องการ Copy นะครับ จากนั้นทำการคลุมแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ Copy นะครับ จากนั้นนะครับไป Paste ใน Notepad นะครับทำการเปิด Notepad ขึ้นมานะครับ บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows 7 Windows 8.1 หรือว่า Windows 10 มันจะมี Notepad อยู่นะครับ ก็จากนั้นทำการกดนะครับคลิกขวา Paste ก็ได้นะครับ หรือว่า Ctrl V ก็ได้นะครับ เป็นการ Paste ลงนะครับ ในส่วนนี้ก็คือผมทำการ Copy เห็นไหมครับ Copy ข้อความเฉพาะส่วนนะครับ พวกนี้เวลามันทำการ Copy มา พวกนี้มันจะไม่ติดรูปภาพมา หรือว่าติดสไตล์ที่ทำให้เราปวดหัวตอนที่เราไป paste ใน Microsoft Word นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการ Copy อีกทีหนึ่งในตัวที่เป็น Notepad ก็คือผมกด Ctrl A นะครับ มันก็เป็นการคลุมนะครับ Select All แล้วก็กด Ctrl V นะครับ หรือว่าคลิกขวาเลือก Copy ก็ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการคัดลอกนะครับจากตัว WebSite แล้วมาที่ตัว Word ที่ตัว Notepad จากนั้น Copy บน Notepad อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเปิด Microsoft Word ขึ้นมานะครับ เมื่อเราทำการเปิด Microsoft Word ขึ้นมานะครับ เมื่อเราทำการเปิด Microsoft Word ขึ้นมา เราก็คลิกขวา Paste นะครับ หรือ Ctrl V ก็ได้นะครับ มันก็จะคัดลอกเฉพาะที่เป็น text นะครับ เห็นเป็น text file นะครับ จะไม่มีลิงก์อะไรปะปนมาเลยหรือรูปว่ารูปภาพต่างๆนะครับ โดยถ้าเราต้องการเซฟรูปลง เราก็แค่ไปที่หน้าตัว WebSite นะครับ จากนั้นก็เซฟแล้วก็ insert ปกตินะครับ แต่อันนี้ผมจะมาสอน trick ง่าย ๆนะครับ ในการแบบคัดลอกข้อความนะครับของตัว WebSite นะครับ ลงมาที่ Microsoft Word นะครับ โดยผ่านตัว Notepad นะครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เป็นทิปง่ายๆนะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบสามารถ Subscribe ภายใต้วิดีโอนี้หรือมุมขวาของวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ